บ่าวเสงติ ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวเสง อืม เดี๋ยวประเด็นใส่กุญแจให้เด้อ สิได้อันนั่น สิได้ตามช่องง่ายๆ เพิ่นมาครั้งแรกฝากช่องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันก็ไปจับมือกันเด้อ สิได้นั่น สวัสดีคุณหนุ่มเมืองชล บ่าวเสง อัน คันใส่กุญแจเราก็ไปตามง่ายดอกพี่น้อง ของของประเด็นเฮ็ดสามช่อง อันนี้ช่องที่สองนี่ประเด็นยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะหกล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อัน เจมบางแคสวัสดีค่ะ คุณเจมบางแคขอบคุณหลายๆเด้อ ให้มันออกรายการนำติ ผู้ดูแล ฟัง <laughs> ฟังคลิปเขา ฟังคลิปเขาเจ้า สวัสดีค่ะ คุณเจมส์สวัสดีครับ คุณเจมส์ คุณนั่น บ่าวบ่าวเสงเนาะเพิ่นชื่อว่าบ่าวเสงเพิ่นเขียนเป็นบ่าวเสงมาอยู่ บ่าวบ่าวเสงตัวสองตัวล้อเนาะนี่เนาะบ่าวเสง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สบายอิหยังเนาะนี่เนาะ เต้นให้ดูหน่อย <laughs> เต้นให้ดูหน่อยพะนะประเด็นยังค่อยสิเต้นเป็นหัวเข่าประเด็นของบ่ดีอะ ประเด็นบ่เต้นนะ หัวเข่าประเด็นบ่ดี <laughs> ประเด็นยังอันหัวตาอั่นไปโรงบาลมาบ่จักกี่มื้อประเด็นวินหัว วินหัวจนว่าฮากอ้วกอ้วกเลยแหงแรงก็บ่ได้เพราะว่าน้ำหูบ่เท่ากัน หมอเขาบอกน้ำหูบ่เท่ากันคันเรานั่นอันนี้แหน่ประเด็นก็เวียน เวียนหัวตอนนี้ <laughs> โอ้อายุหกสิบกว่าปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้ว ลูกชายใหญ่ก็หกสิบสามปีอ้วนสี่สิบสามปีแล้วลูกชายใหญ่เขาเขาแต่ก่อนเขาเฮ็ดช่อง YouTube อยู่ชื่ออั่น King Rider น่ะ King Rider ที่เขาออกกันกับนั่นน่ะอืมคนดูสองคน <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ <laughs> ผู้หนึ่งสองคนก็ดีใจเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยประเด็นหัวเข่าบ่ค่อยดีเทิงประเด็นเป็นนั่นอันเพิ่งไปตรวจโรงพยาบาลกลางน่ะประเด็นวินหัวคักหลายมื้อนั้นน่ะเกือบอันเบิ่งอันนี้ก็บ่ได้เกือบตายยังว่าก็เลยอั่นไปหาหมอเขาเลยว่าน้ำหูบ่เท่ากัน ขอบคุณหลาย ๆ เด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อขอบคุณหลาย ๆ เด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดี ๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อขอบคุณหลาย ๆ มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนป้าเดือนอายุหลายแล้วหกสิบกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยอืมหัวเข่าก็บ่ดีดอกหัวเข่าก็ได้ยามย่างไปข้างนอกก็ใช้แต่ไม้สามขาแล้วกระจุกกระจักไปตามประสาอืมบ่ทันได้ไปคอมเมนต์เพิ่นอยู่หั้นนี่จบแล้วทันได้คอมเมนต์เลย